ในทุกวันนี้นะคะ เรามีคนอยู่บนโลกใบนี้จำนวนมากมายเลยค่ะ ประเด็นคือเราถามตัวเองนะคะว่าเราต้องการจะโดดเด่นกว่าคนเหล่านั้นหรือเปล่า ถ้าเราต้องการที่จะโดดเด่นกว่าคนเหล่านั้น เราจะต้องค้นหา better version หรือเวอร์ชันที่ดีกว่าในตัวเราให้เจอค่ะ และเมื่อเราเจอเวอร์ชันที่ดีกว่าในตัวเรา แน่นอนค่ะ คนทั่วๆไปเขาก็จะมอบโอกาสที่ดีกว่าให้กับตัวเราเช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์อ้อย อนุธยา ภิรมย์โยธี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนำเสนอและการสร้างภาพลักษณ์บุคคลและองค์กรค่ะ อาจารย์อ้อยเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์สนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะติดตามผลงานของอาจารย์อ้อย สามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Empower Thailand ได้เลยค่ะ คอร์ส How to Create the Personal Branding การสร้างแบรนด์และภาพลักษณ์บุคคล ในคอร์สนี้นะคะ อาจารย์อ้อยจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักร่างกายตัวเอง แล้วการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองให้หาเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าให้เจอค่ะ เราจะเริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่ในเรื่องของการยืน การเดิน การนั่ง หรือแม้แต่เรื่องของการสร้างเสน่ห์จากบนใบหน้าหรือร่างกายที่เรามีอยู่นะคะ จากนั้นค่ะอาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่าน ผ่านการประยุกต์ใช้ในเรื่องขององค์ความรู้ในตอนต้น เพื่อนำพาทุกท่านขึ้นไปนำเสนอบนเวทีได้อย่างสง่างาม และเกิดภาพจำจากผู้ฟังทั่วๆไปค่ะ การสร้างภาพจำในที่นี้จะทำให้เรานั้นเป็นจุดประทับใจของคนที่เขาฟังและพบเห็นเรา สิ่งต่างๆต่อไปนี้จะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น และทำให้สปอตไลท์หลายๆดวงมา shining ไว้ที่ตัวเราเพียงจุดเดียวค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ SkillLane ที่เดียวค่ะ คุณรู้หรือไม่คะว่า การนำเสนออย่างมืออาชีพนั้นสามารถที่จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของคุณได้จริงๆค่ะ ถ้าเราเปรียบเสมือนตัวเรานั้นเป็นอาหารหนึ่งจาน ประเด็นคือเราจะทำอย่างไรล่ะคะเพื่อให้คนนั้นเขาเลือกที่จะชิม เลือกที่จะซื้ออาหารจานของเราเป็นจานแรก แน่นอนค่ะ การนำเสนอหรือ pitching หรือ Presentation นั้น สามารถทำให้มูลค่าหรือคุณค่าของอาหารจานนั้น มันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้การนำเสนอหรือ pitching หรือ Presentation โดยคำนึงถึง action ของสิ่งที่เราจะได้ต้องการในขั้นสุดท้าย หรือเราต้องการที่จะใช้ storytelling เข้าไปพูด เพื่อให้คุณค่าของการนำเสนอของเราในครั้งนั้นมันเด่นชัดมากยิ่งขึ้น คุณจะประหลาดใจเลยค่ะว่า การนำเสนอนั้นสามารถที่จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของคุณได้จริง ๆ ค่ะ อาจารย์อ้อย อนุธยา ภิรมย์โยธี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนำเสนอและการสร้างภาพลักษณ์บุคคลและองค์กร ซี อี โอ และ Founder Empower Thailand ค่ะ อาจารย์อ้อยมีประสบการณ์สอนในเรื่องของการนำเสนอมาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบ ปีนะคะ โดยที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของโครงการของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยที่session ที่อาจารย์อ้อยได้จัดหลักสูตรการฝึกอบรมไปมากที่สุดเลยก็คือ เป็นกลุ่มของสตาร์ทอัพที่ต้องการจะ pitching เพื่อระดมเงินทุนเพื่อขยายธุรกิจของเขาค่ะ คอร์ส How to Pitch Like a Pro การนำเสนออย่างมืออาชีพ ในคอร์สนี้นั้นนะคะ อาจารย์ออยจะนำพาทุกท่านค่ะ เดินทางไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะในการนำเสนอหรือ Pitching หรือ Presentation ซึ่งการนำเสนอในคอร์สนี้นั้นนะคะ จะแตกต่างจากคอร์สอื่นๆค่ะ ซึ่งในหลักสูตรนี้อาจารย์อ้อยจะพาทุกท่านเดินทางย้อนศรกลับไปที่จุดเริ่มต้น โดยเราจะเรียนรู้กันผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า สาม พี ซึ่ง P ตัวที่หนึ่งคือเรื่องของ Plan P ตัวที่สองคือเรื่องของ Plot และ P ตัวที่สามคือเรื่องของ Present ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนั้น อาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านเดินทางไปตามอุโมงค์นี้ค่ะ แล้วก็จะนำพาทุกท่านขึ้นไป pitching บนเวทีอย่างสง่างามค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ SkillLane ที่เดียวค่ะ